เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้านี่เลย KAWASAKI Z สามร้อย ABS ปี สองพันสิบแปด กันนะครับผม คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยเท่านั้นเอง เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า ชุดสีเป็นสีเดิมนะครับ ดำเทานะฮะ จากโรงงานเลย มีกันล้มมาให้ด้วยนะครับผม เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ท่อเป็นท่อเดิมมาให้นะครับ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผม ล้อเป็นล้อเดิมนะครับ เอาไปทำสีมาเป็นสีแดงเชอร์รี่นะฮะ สวยมากนะครับ ทรงดีสุดๆเลยคันนี้ สียังสวยๆสดๆอยู่เลย เครื่องสะอาดกริบเลยนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับผม ไม่ได้เยอะมากนะฮะ คันนี้ทรงดีมากครับผม สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะครับผม ไม่ได้เยอะมากนะฮะ มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมๆนะฮะ เสียงนุ่มๆเพราะๆเลย อ่า นุ่มๆเพราะๆสไตล์สองสูบเลยนะฮะ คันนี้ คันนี้นะครับ KAWASAKI Z สามร้อย ABS ปี สองพันสิบแปด นะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะนะนะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ลูกค้าคนไหนนะครับสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย